Okay.
สวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ผมจะเอาน้ำหอมกลิ่นแมงดาใช่ละฟังไม่ผิดหรอกครับน้ำหอมกลิ่นแมงดากลิ่นแมงดามาผนวกกับกลิ่นของน้ำหอมมันจะให้กลิ่นแบบไหนยังไง โอ้น่าคิดไหม สำหรับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับยังคง work from home อยู่ทำงานที่บ้านแล้วจิตใจมันก็ว้าวุ่นนะหลายๆคนนะครับจิตอาจจะเตลิดเปิดเปิงครับอาจจะเผลอนะครับละหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับที่กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับไปเปิดแท็บเล็ตหรือว่าเปิดมือถือนะครับล่องไปในโลกของอินเทอร์เน็ตครั้งหนึ่งครับที่ผมกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วผมก็รู้สึกแบบเบื่อเบื่อและก็ท่องโลกใน Facebook เลื่อนไปตามหน้าฟีดต่างๆสักพักหนึ่งก็เจอโฆษณาของน้ำหอมตัวหนึ่งครับซึ่งเขาบอกว่ามันคือน้ำหอมกลิ่นแมงดามันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเอ๊ะแล้วก็รู้สึกว่าต้องเลื่อนกลับขึ้นไปดูใหม่แล้วก็ให้ความสนใจครับจนสุดท้ายก็ไปเสียเงินตำมาจนได้ และการน้ำหอมตัวนั้นนะครับก็เป็นแบรนด์คนไทยเป็นฝีมือคนไทยอีกแล้วครับท่านและมันก็คือน้ำหอมที่อยู่ในมือผมแล้วตอนนี้นั่นก็คือ ARTEPOLE ครับในรุ่นที่ชื่อว่า Odeur Dynamite นี่เลยครับ
Wow!
และสำหรับทาสการตลาดอย่างผมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความที่ชื่นชอบในเรื่องของกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันจะแบบว่าเป็นกลิ่นของแมงดาหรือว่าเป็นน้ำพริกแมงดาอะไรยังไงเนี่ย มันก็ทำให้เราเกิดความสนใจนะจนสุดท้ายเนี่ยทาสการตลาดอย่างเปเป้นะครับก็ไม่รอดครับ สำหรับไอ้เจ้า Odeur Dynamite นะครับจาก ARTEPOLE นะครับตอนที่ผมได้มาเนี่ยราคาของเขามันไม่แพงเลยครับต้องบอกอีกครั้งว่าไม่แพงเลย ก็เอาแค่ว่าครับในขนาดที่ผมถืออยู่เนี่ยครับเป็นขนาด 65 ml นะครับในราคาไม่ถึง 1,000 บาทในช่วงโปรโมชั่นแต่ถ้าไปซื้อตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะหมดโปรไปแล้วนะขอโทษที่มารีวิวช้าไปสักนิดนึงช่วงนี้ผมได้มาเนี่ย900 กว่าบาทแค่นั้นเองนะแต่ตอนนี้รู้สึกจะขึ้นไปประมาณ 1,100 กว่าบาท something แต่ผมถือว่าราคาแบบนี้ไม่ได้แพงเลย บางคนอาจจะร้องยี้ว่าเฮ้ยกลิ่นน้ำพริกแมงดามันจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันกับการสร้างกลิ่นตัวให้มีกลิ่นหอมๆได้หรอ ก็ไปหาซื้อกันไปเลยสิจะได้รู้นะว่า Odeur Dynamite กลิ่นแมงดามันเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยคือกลิ่นของเขาเนี่ยถามว่ามันคือกลิ่นน้ำพริกแมงดาอะไรขนาดนั้นเบอร์นั้นเลยหรือเปล่า เท่าที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยครับไอสสารตัวนี้ครับจริงๆแล้วไอ้กลิ่นตัวนี้ครับมันสามารถสกัดได้จากผลแอปเปิลเขียวครับเป็นกลิ่นท้ายหรือจะเป็นกลิ่นช่วงไหนก็แล้วแต่มาคอยอุ้มเนื้อกลิ่นนะครับให้มันมีความแบบว่าชัดขึ้น มีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีมิติมีความหอมฟุ้งๆกระจายกระจายไอ้เจ้ากลิ่นแมงดาตัวนี้ครับที่มีอยู่ใน Eau de Dynamite เนี่ยมันจะทำให้กลิ่นกระจายออกไปเขาบอกว่ากระจายเป็นหมื่นลี้พันลี้ มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกเลยครับว่ามันคือกลิ่นที่หอมสดชื่นเจือความหวานเข้ามาด้วยครับแต่เป็นความหวานที่ไม่ใช่ความหวานเลี่ยนครับเป็นความหวานที่ซ่อนแบบเผ็ดบางๆนะครับและเป็นกลิ่นที่กระจายตัวดีมากติดทนนานก็ทำได้ดีน้ำหอมในราคาแบบประมาณไม่ถึง1,000 บาทในช่วงที่ผมซื้อหรืออาจซื้อตอนนี้จะพันกว่าบาทก็ตามเนี่ยคุณภาพของเขาการกระจายตัวทำได้โอเคความติดทนนานเนี่ย8ชั่วโมง10ชั่วโมงเนี่ยผมว่าทำได้แน่ๆครับเพราะว่าเป็นแบบ extrait de parfum มันก็จะมีความแน่นนะครับมีความกระจายตัวที่แบบว่าเขาทำออกมาได้ดีเลย และสำหรับในเรื่องของความใคร่รู้อย่างผมเองเนี่ยครับก็ไปจัดมาเลยสิครับสำหรับน้ำพริกแมงดานะครับแล้วก็เอามานั่งกินมานั่งบดยั่วๆแล้วมาดูซิว่ากลิ่นของน้ำพริกแมงดาแต่เราอยู่ภาคเหนือครับเราก็มา adapt ครับจากน้ำพริกแมงดาก็กลายมาเป็นน้ำพริกหนุ่มแมงดาครับแล้วมาดูซิว่ากลิ่นของเขามันเป็นอะไรยังไงมันคล้ายคลึงกันขนาดไหนก็ตามไปดูกันเลยสิครับ มาเอาให้มันรู้กันไปเลยครับว่าไอ้เจ้า Eau de Dynamite ของ ARTEPOLE นะครับกับน้ำพริกหนุ่มแมงดาเนี่ยครับกลิ่นเนี่ย มันจะมีความแบบเชื่อมโยงอะไรถึงกันยังไงบ้างนะแต่ที่แน่ๆคือทางเจ้าของแบรนด์นะครับเขาได้มีการเคลมมาไว้แล้วที่ผมได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นของเจ้า ARTEPOLE Eau de Dynamite เนี่ยครับมันคือกลิ่นของแมงดาแล้วมันก็คือกลิ่นของแมงดานั่นแหละ
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dream.
อย่างที่ผมบอกนะครับผมอยู่ภาคเหนือใช่ไหมผมก็ต้องกินให้มันเข้ากับบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งนะก็คงจะต้องเป็นแบบว่าน้ำพริกหนุ่มแมงดาอันนี้เลยครับ นี่ น้ำพริกหนุ่มแมงดานะครับกับไข่เจียวร้อนๆแล้วก็มีผักสดเฮ้นี่เรามารีวิวน้ำหอมหรือว่าเรามารีวิวชวนกินข้าวกันเนี่ย หอม <laughs> หอมน้ำพริกแมงดา แล้วก็หอม ARTEPOLE Eau de Dynamite ด้วยนะ สุดๆ อร่อย <laughs> แล้วก็หอมหวนมากๆนะครับ เอาเป็นว่าครับไอ้เจ้า Eau de Dynamite เนี่ยมันมีกลิ่นของแมงดาที่แบบมันจะหอมฉุนกึกๆเหมือนกับน้ำพริกแมงดาที่หลายๆคนอาจจะคาดคิดหรือเปล่า ผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าสำหรับกลิ่นแมงดาเนี่ยมันก็คงเป็นแค่กลิ่นที่เขาเอาไปสกัดมานะครับ เอามาเป็นวัตถุดิบตัวหนึ่งที่ใช้ผสมผสานกับความหอม ให้กับเจ้า ARTEPOLE ในรุ่นนี้ของเขา ความหอมเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันเหมาะมากๆนะครับกับคนที่ชื่นชอบความหอมสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมแบบมีมิติ มีความหวานเจือเข้ามา ในความรู้สึกความหอมสดชื่นที่มีความหวานเจือเข้ามาแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันผมเองเนี่ยก็ไม่รอดครับผมชอบมากๆและผมใช้แบบจริงๆจังๆด้วยครับผมซื้อมานะครับประมาณสักแค่แบบอาทิตย์กว่าๆนะครับแต่ผมใช้มาแบบหลายวันแล้วครับใครที่ติดตามผมในเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมกลุ่มใน Facebook เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยหยิบมาใช้ใน2วันแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันอื่นๆที่ผมไม่ได้ลง SOTD เนี่ยผมก็ใช้เขาเหมือนกันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมติดกับแล้วผมก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันคือน้ำหอมตัวหนึ่งแบบน้ำหอมแบรนด์คนไทยด้วยครับและราคาไม่ได้แรงความติดทนนานทำได้ดีมากๆการกระจายตัวผมบอกเลยว่าใครที่คาดหวังนะครับอยากได้กลิ่นหอมๆที่ติดทนยาวนานราคาไม่แพงจับต้องได้ง่ายๆนะครับ ARTEPOLE เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ Eau de Dynamite นะครับกลิ่นแมงดานะครับมันเป็นอย่างไรก็จัดไปเลยสิครับ และสำหรับ ARTEPOLE นะครับเขาไม่ได้มี Eau de Dynamite กลิ่นเดียวนะครับยังมีอีก2กลิ่นเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลองจัดมาเหมือนกันและจะมารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะว่ากลิ่นอื่นๆของเขาเนี่ยมันหอมอะไรยังไงบ้างเท่าที่ผมไปส่องๆมาเนี่ยจะมีในรุ่นของ Eau de Crème นะครับแล้วก็ Eau de Bloom น่าสนใจมากๆเลยครับเดี๋ยวไปลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ผมได้ขวดที่เป็นแบบ texture ของน้ำแบบสีส้มๆเหลืองๆและตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีก2ตัวนะครับสี texture ต่างๆอะไรของน้ำหอมเขาเนี่ยมันมีความสวยดีครับน่าสะสมมากๆออกอมเขียวตัวหนึ่งอมม่วงตัวหนึ่งพอเอามาวางเข้าเซตกับตัวนี้ที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยครับมันอาจจะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเอาเป็นว่านะครับฝากไว้นะครับสำหรับน้ำหอมดีๆฝีมือคนไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ARTEPOLE ชื่อเพราะมากๆฝากเข้าไปรับชมได้ครับในเพจของเขาแต่ผมจะ insert ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับใน Facebook หรือหากใครสะดวกนะครับช้อปปิ้งใน LINE Shopping นะครับอย่างที่เปเป้ไปโดนมานะครับกดเข้าไปได้ครับเขาอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกๆคนนะครับได้เลือกสรรในราคาพิเศษอีกงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปที่เปเป้จะทำออกมาเรื่อยๆวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายขอไปจัดกับน้ำพริกหนุ่มแมงดาแล้วก็ข้าวไข่เจียวให้เสร็จสิ้นไปซะจะได้จบๆไป ไปละ
Ever since the day that you went away, You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.